กราบสวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนหนอมนาคราชคนเดิมมาละครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิมหยิบเหรียญเสมามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเหรียญอีกรุ่นครับ เป็นเหรียญเสมาของหลวงปู่บุญมา ของหลวงปู่บุญมาครับผม เกจิดังแห่งจังหวัดปราจีนครับ แห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ผมได้มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรุ่นครับผมเป็นเหรียญเสมา รุ่นเจ้าสัวบูรพานะครับ รุ่นเจ้าสัวบูรพาครับได้มาหนึ่งองค์ครับ เป็นเหรียญเสมาลงยาเนาะครับเนาะเสมาลงยาก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามอีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงปู่ครับผม เอามาให้ชมกันนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเสมาลงยาเนาะครับเนาะหลวงปู่หลวงปู่บุญมานะครับ นี่ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญทรงเสมาเนาะครับเนาะแล้วก็มีรูปตรงตรงกลางครับ เป็นรูปหลวงปู่ตรงกลางลงลงยาสีครับ ลงยาสีลงยาสีฟ้า สีเหลืองแล้วก็สีจีวรเนาะครับเนาะด้านล่างนี่ก็จะเป็นหัวช้างครับช้างสามเศียรเนาะครับเนาะถือว่าเป็นพระที่สวยงามนะครับ หลวงปู่บุญมา โชติธัมโม แห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรี หากศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็หาเก็บหาสะสมหาบูชาได้เด้อครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มีมากมายหลายรุ่นครับผม มีมากมายหลายรุ่นนะครับ วันก่อนผมก็เอาเหรียญเสมาชนะมารให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะวันนี้ดูเหรียญเจ้าสัวบูรพานี่ครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามอีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงปู่ครับผมถึงสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวยๆครับ ด้านหลังก็สิเป็นช้างเนาะครับเนาะด้านหลังก็จะเป็นช้างก็เป็นช้างสามเศียรเนาะครับเนาะเป็นช้างสามเศียรหรือช้างเอราวัณนะครับเนาะสวยงามครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงวัตถุมงคลของหลวงปู่ของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมก็สวยครับ สวยประมาณนี้เนาะครับเนาะหากศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็หาเก็บหาสะสมหาบูชาเด้อครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ อยู่ที่ว่าศรัทธาชอบรุ่นใดก็หาเก็บหาสะสมหาบูชาเอาครับผม หลวงปู่บุญมาเกจิดังแห่งจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินครับอำเภอกบินบุรีสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ รุ่นนี้ได้มาหนึ่งเหรียญครับ เป็นรุ่นหนึ่งครับ รุ่นเจ้าสัวบูรพาหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สวยๆครับ เอามาให้ชมกันนะครับ หากศรัทธาก็หาเก็บหาสะสมหาบูชาเด้อครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมานี่ผมก็ได้มาหลายรุ่นอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทยอยหยิบมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ จะทยอยหยิบมาให้ชมกันเรื่อยๆ ผมก็ได้เก็บรุ่นละองค์สององค์นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันเรื่อยๆ กับปล่อยต่อเขาไปน้ำเนียครับผม ก็มีคนเช่าต่อไปด้วยก็อาจสิเหลือบ่กี่รุ่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอากล่องซองให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ นี่โอ้ยหน้าตาหลวงปู่ครับ หน้าตาหลวงปู่ อื้อหือเมตตาไล่ผม สวยงามครับผม ช้างเอราวัณ อื้อหือ ช้างครับผม สวยงามครับ หากศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็หาเก็บ หาสะสมบูชาเด้อครับผม หลวงปู่เพิ่นก็อายุเยอะแล้วนะครับ แปดสิบกว่าปีแล้ว แปดสิบกว่าพรรษาแล้วนี่ โอ้โห สวยงามครับ เดี๋ยวส่องด้านหลังครับ เดี๋ยวส่องด้านหลังดูนะครับ อือหือ พี่น้องโอ้ยสวยงามมากเลย ยันเนาะครับเนาะ นี่หมายเลขครับผม หนึ่งหกเก้า ยันนู่นสวยงามครับผม น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับ หากไปพบไปเจอก็หาเก็บหาสะสมบูชาเด้อครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมานี่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ที่ศรัทธานะครับ อยู่ที่ศรัทธา เดี๋ยววันหลังผมจะเอาเหรียญพยัคฆ์วานรให้ชมนะครับ นี่เป็นรุ่น นี่รุ่นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่บุญมานะครับ รุ่นพยัคฆ์วานร เดี๋ยวค่อยดูวันหลังนะครับ วันนี้ดูเหรียญเจ้าสัวบูรพา เจ้าสัวบูรพาคือก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม อีกองค์อีกรุ่นของหลวงปู่ครับผม น่าเก็บน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งครับ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตรงตรงปลายหัวนี่ก็มีโค้ดนะครับ นี่ก็ต่อโค้ดนะครับ เป็นโค้ดนะครับ สวยงาม สวยๆครับผม ผมก็ขอฝากช่องน้ำเด้อครับ หนอมนาคราชคนเดิมครับ มีหยังดีๆจะเอามาลงให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากัน วัตถุมงคลสายต่างๆ เดี๋ยวจะทยอยหยิบมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ หากไผฮู้ข้อมูล พระองค์นั้นพระองค์นี้ก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับพี่น้อง ผมก็ไม่ได้รอบรู้เรื่องพระนะครับ แต่ผมเป็นคนชอบพระ เอาพระมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษานำกันครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ สอบถามกันเนาะครับเนาะ หากรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอ้ยสวยงามครับพี่น้อง หากศรัทธาก็หาเก็บหาสะสมบูชาเด้อครับพี่น้อง ต่อไปภายภาคหน้าสิหายากเลยครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมานี่จะหายากนะครับ ภายภาคหน้าจะหายาก หากศรัทธาก็หาเก็บไว้เต็นเนิ่นๆเนาะครับเนาะ หาเก็บไว้ต่อไปจะหายากราคาก็จะแพง นี่ผมก็เช่ามากอะยังบ่แพงเลยครับ เช่ามายังไม่แพงราคาอยู่หลักร้อยกลางๆครับหลักร้อยกลางๆตัวนี้ก็น่าสิกระโดดขึ้นมาแน่ล่ะครับผม ราคาก็เริ่มแรงขึ้นแล้วล่ะ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เกจิดังอีกองค์อีกรูปหนึ่งที่ผู้คนชาวไทยเคารพและศรัทธาในองค์หลวงปู่ครับผม วิธีขลังเด้อครับพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์ครับผม หากศรัทธาก็หาเก็บนะครับ มื้อนี้กับผมหนอมนาคราชคนเดิมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ คอยดูคอยติดตามเนาะครับเนาะคอยดูว่าผมจะเอาพระรุ่นไหนของหลวงปู่บุญมามาให้ชมก็ฝากกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำเด้อครับสิบ่ได้พลาดวิดีโอดีๆของผมครับผมสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผมขอบารมีองค์หลวงปู่บุญมาจงปกปักรักษาคุ้มครอง พี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยกันสุผู้สุคนครับสำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์หนอมนาคราชคนเดิมไปละครับผม ไว้พบเจอกันวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม